ตาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ เมขลังมุติตโคนัสเสนมา ตานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมา ติเลกมภิโยติตสาภลาติงโกนัมปะ ตวกมากมทาพยา ปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโตยะถามณิโชติระโสยะถา โอ วิวัชชันตุสัพพโล วินาศตุมาเตภวะตวันตลายโย สุ ติกายุโกภวะอภิวาทนา เอสเนจังวุธาปจายโน จัตตัง กัมมาวัฏันติ โยโน สุขังปานังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภา นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง กาลตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสา สัทธัมมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภา นะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเต สัพเพเต ตลายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวะกนาวินาสันตุอ ยุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก วัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพ ทุกขโรกภยาเวลาโสกาสัตุจุปัทวาอนิกาตนายาปิวินาสันตุจเตจะสาทยสิทธิทนังลา โสทิภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ วุธิจะยสวาสตวาสาจะอา ใจ สิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ ตานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัม นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
มะขามก็โตปลูกแตงโมก็แดงเปิดฝากระทิงแดงซื้อเลขก็ถือคนมีบุญ ถ้าเบิ่งมือแรงผู้ใดสิมีบุญบ่มีบุญผู้ใดสิมิตรดี เออ บ่มีบุญบ่ยาก บุญไปบุญมาเด้บุญเฮาบ่ทันใหญ่คันบ่ถือก็บ่เป็นหยังดอกบุญเฮาบ่ทันใหญ่เฮ็ดไปเรื่อยๆเออผักอีตู้ต้นเพียหากแจ้งบ่ถึงดินเพิ่นว่ากกบ่ทันซ้ำแม่นซ้ำมาปีจุ่มดอกหากบ่ทันยังพื้นซ้ำมาปีนกงใบเพิ่นว่า
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร
อันนี้ก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะ เปียขึ้น
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
เปียลงดิ เออมันบ่ใหญ่จักเทื่อ บุญผู้เพิ่นถือเพิ่นเฮ็ดบุญมาแต่โดนแล้ว เพิ่นเฮ็ดบุญมาแต่โดนแล้ว
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
แม่บักหลาใส่บาตรลูกใส่บาตรใส่บาตรลง ลงนะลงลูก
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้พระภิกษุ สามเณร และอุบาสก อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้า และเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหาร อาวาส